สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้มาอยู่กับพี่เอกแล้วก็
พี่ฝนจ้า
วันนี้พี่เอกจะมาทำฟาร์มปลาพี่ฝน
ฟาร์มปลาเหรอ
ใช่แล้วพี่เอกจะเพาะพันธุ์ปลาแล้วนำมาขาย
เดี๋ยวก่อนนะที่นี่หรือเปล่าที่อยู่ของปลาที่พี่เอกจะสร้างนะ
ไม่ใช่ที่นี่จะเป็นด่าน obby
ที่นี่เป็นด่าน obby แล้วไหนที่ที่พี่เอกจะสร้างล่ะตู้ปลางั้นเหรอ
นี่ไงฟาร์มปลาตู้ปลาของพี่เอกอยู่ตรงนี้
โอ้นี่ไงเจอแล้ว
มาเลยมาเลยทุกคน
กำลังตามไปหน้าตามไป
ดูนั่นสิโอ้เข้าไปก่อนพี่เอกอีก
มาแล้วเข้าในนี้มีตู้ปลา
เขาจะให้เริ่มจากปลาทองเนี่ยพี่ฝน
โอ้ปลาทองเหรอ
ใช่แล้วตัวต่อไป10เหรียญเนี่ย
โอ้ ไหนอะปลาทองอยู่ไหนอะ
แล้วปลาทองก็จะออกมาจากตรงนี้
ไหนอะปลาทองยังมองหาไม่เจอเหรอ
นี่ไงพี่ฝนเขาออกมาจากตรงเนี้ย
เดี๋ยวก่อน อ้าวแล้วคุณปลาไม่เป็นอะไรเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกแล้วพี่เอกก็จะจับปลาที่ได้มาเนี่ยมาขาย
มาส่งตรงนี้ทำไมไม่มีน้ำมาด้วยเดี๋ยวเขาจะไม่สบายนะ
นี่เป็นปลาในเกมไม่ต้องใช้น้ำ
ปลาในเกมเหรอ
ได้มาแล้ว6เหรียญ
ไหนปลาทองอยู่ในตู้หรือยังอ่ะ
ปลาทองก็อยู่ในตู้นั่นแหละ
อ๋อจริงเหรอ
มีคนมาซื้อไปแล้วไง
จริงอ่ะ
นี่ไงต้องไปทำให้มีปลาทองครบ10เหรียญก่อน
อ๋อนี่ไงปลาทองออกมาเยอะจริงๆด้วย
ใช่แล้วพี่เอกก็จับปลาทองมาอีกได้3โต
โอ้สุดยอดไปเลยออกมาอย่างเพียบเหรอ
เอาไปได้4โตเลยดีกว่า
แล้วเราก็เอาไปขายเหรอ
แล้วก็มาขายทางนี้เลยมีคนมารับซื้อไปตอนนี้มีทั้งหมด26 27 28เหรียญแล้ว
โอ้ดีจังเลยตรงนี้ดูท่าทางน่าจะเป็นปลาสายพันธุ์ใหม่
ต่อไปจะเป็น20เหรียญ
ปลาทองตรงนี้เหรอ
ปลาทองก็จะไหลออกมาเดี๋ยวจะพาไปดูปลาทองว่าออกมาได้ยังไงนะ
อ่ะได้แล้วได้แล้ว
นี่ไงพอพี่เอกซื้อพันธุ์ปลามาแล้วเขาก็จะใส่ไว้ในโหลแบบนี้
อ๋อเขามีขวดโหลแบบนี้น่ารักจัง
แล้วพอเกิดมาก็ไหลปึ้งออกมาพี่เอกก็เก็บไปขาย
อ๋อปลาทองออกมาจากขวดโหลอันนี้ด้วย
ใช่แล้วปลาทองที่เลี้ยงอยู่ในโหลออกลูกมาพี่เอกก็เลยเอาลูกไปขายได้เลยเห็นเปล่า
อ๋อใช่ใช่
เอาละคราวนี้เราก็จะทำพันธุ์ปลาของเราเพิ่มมาเรื่อยๆแล้วนะ
ได้เลยตู้ปลานี้จะมีปลาอยู่เพียบแน่นอนเหรอ
ขออัปเกรดตรงนี้แป๊บหนึ่ง พออัปเกรดตรงนี้แป๊บหนึ่งแล้วเราจะทำให้ขายปลาได้เร็วขึ้น
จริงเหรอ
ต่อไปจะเป็น Angel Fish
Angel fish คืออะไรน่ะ
คือปลาเทวดา
ปลาเทวดามีปลานางฟ้าไหมอ่ะ
ปลานางฟ้าก็มีมั้งแต่ว่าปลาเทวดาเขาจะเป็นตัวเหมือนคล้ายๆกับว่าวจุฬาเลยพี่ฝน
แล้วไหนปลานางฟ้าอยู่ไหนอ่ะ
อ๋อปลานางฟ้าพี่เอกยังไม่เคยเห็นน่ะ
แล้วไหนปลาเทวดาน่ะ
เดี๋ยวเขาก็ลงมาตอนนี้มีแต่ปลาทองหล่นลงมา
ปลาเทวดายังไม่หล่นเหรอ
ปลาเทวดากำลังจะออกมาแล้วนี่ไง
นี่ปลาทอง
นี่ปลาทองหมดเลยที่เอามาขายเนี่ย
ใช่ปลาทอง
ได้66เหรียญนะ
อ๋อตรงนี้มีอันนี้ด้วย
ฮะ
มีปลาพันธุ์อื่นๆเยอะแยะเลยนี่มีปลาคาร์ฟ
มีปลาคาร์ฟก็มีปลาคอสก็มีแต่ว่าต้องเก็บตังค์เพิ่มนิดนึง
ไหนปลาเทวดา
กำลังมาเดี๋ยวก่อนเนี่ยอยู่ทางขวาละมั้งนี่ไง
ยังไม่มาส่งเหรออ๋อนี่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 มาแล้ว
มาแล้วนี่ไง เทวดาตัวสีฟ้าด้วย
น่ารักจัง
อ้าวไม่ออกมาเลย
ทำไมออกมาช้า
อ๋อ อาจจะใช้เวลานานละมั้ง
ใช้เวลาในการมาส่งนานไปหน่อย
ใช่เพราะว่าปลาแต่ละพันธุ์เขาอายุไม่เท่ากันด้วย เอาแล้วนะพี่ฝน นี่พี่เอกจะเอามาขาย
นี่ปลาเทวดากำลังออกมาอีกแล้วพวกเรา
แล้วเดี๋ยวพี่เอกก็
นี่ไงนี่ไง
จะอัปเกรดปลาเทวดาขึ้นมาให้ครบเลย
นี่ไงนี่ไงออกมาแล้ว
ได้เท่าไหร่แล้วอ่ะ
นี่สีฟ้าสวยจัง
ไหนขอเข้าไปดูใกล้ๆหน่อยนะ
นี่สีฟ้าสีฟ้า
อ๋อเนี่ยเป็นสีฟ้าน้ำทะเลสีเขียวๆด้วย
ใช่สวยมากเลย
เอาละนะ เก็บให้หมดเลย
เดี๋ยวเราไปอัปเกรดกันต่อ
เรียบร้อย
นี่เขามาอยู่ในตู้ปลาแล้ว
อัพไปเลยแล้วกันนะ
อัพเลย
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
โอ้มาแล้วพวกเรา
ต่อไปจะเป็น codfish
ปลาอะไร
ปลาคอส
ปลาคอดเหรอ
ปลาคอสจะตัวยาวๆคล้ายๆปลาช่อนน่ะ
ไม่รู้จักอ่ะ
เดี๋ยวพอเราทำออกมาได้ก็จะเห็นเอง
หน้าตาเป็นแบบไหนอ่ะ
เป็นปลาตัวเหมือนปลาช่อนนะพี่ฝนเคยเห็นปลาช่อนมาละ
ก็เห็นปลาช่อนแต่ไม่รู้จักอะไรนะปลาคอดนะไม่รู้จัก
นี่ไงเดี๋ยวให้ดูข้างบน มาแล้วนี่ไง
โอ้ โหมาแล้วจริงด้วยแฮะ
เห็นเปล่าเหมือนปลาช่อนนะตัวเขียวๆอ่ะ
โอ้ ใช่ใช่ใช่ น่ารักจัง
เอาละนะก็จะเก็บปลาคอสไปซึ่งราคาของปลาคอสก็จะมากกว่าปลาทองรวมกับปลาเทวดาอีกนะจะบอกให้
พี่ฝนอยากเจอปลาคาร์ฟ
ปลาคาร์ฟต้องอีกสักครู่ใหญ่ๆปลาคาร์ฟน่าจะเปิดออกมาค่อนข้างยากแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เอกจะเปิดออกมาให้ได้
ปลาคาร์ฟมายัง ปลาคาร์ฟยังไม่มา
เดี๋ยวก็มาพี่ฝน
ยังไม่มาตอนนี้เดี๋ยวมา
มีตังเท่าไหร่เนี่ย200หรือยังยังไม่ถึงเนาะ
ยังไม่ถึงเหรอ
ต้อง250ถึงจะอัปเกรดได้ไหม
ได้แล้ว
เพียงจะอัปเกรดทำให้ขายได้เร็วขึ้นอันเนี้ย250
เร็วๆครับพี่ฝนอยากเจอปลาคาร์ฟแล้ว
นี่อันนี้ต่อไปปลาอะไรเนี่ยโอ้ตังไม่พอเดี๋ยวก่อนนะปิด
อันนี้คือปลาอะไร
ปลา tiger ปลาเสือ
ปลาเสือหน้าตาเป็นไง
ปลาเสือก็เป็นคล้ายๆปลาหมอนินอะไรพวกนี้แต่ว่ามีลายเป็นเสือ
โอ้ดีจังไหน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 เปิดได้ดูหน่อยเร็วเข้า
ยังไม่ถึงตังไม่พอ
ตังค์ไม่พอเหรอ
นี่250พี่อยากเปิดตรงนี้จะได้ขายออกได้เร็ว
งั้นก็อัปเกรดเหรอ
ๆยังอัปเกรดไม่ได้ตังไม่พอตังมีแค่นี้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ได้ตังค์เอง
นั่นอะไรอ่ะ
ไหนอ่ะ
นี่ไงพี่ฝน
โอ้ตรงนี้น่าจะเป็นท้องทะเล
รู้แล้วว่าเป็นท้องทะเลมีเรือจอดอยู่ด้วยเห็นเปล่า
เรือที่ไหนจะมาจอดอยู่ข้างใต้ทะเล
อาจจะเป็นเรือที่จมลงมาแล้วก็ได้พี่เอกเห็นสมบัติด้วยนะ
เรือสมบัติเหรอ
ลองกระโดดขึ้นไปดูข้างบนดีกว่าเผื่อได้สมบัติ
นี่ไงมีด่านกระโดดให้เราขึ้นไปด้วย
กระโดดทำไมเดินได้นี่นา
เดินได้ที่ไหนกระโดดต่างหาก
อ๋อต้องกระโดดไม่งั้นจะขึ้นไปในเรือไม่ได้
อ๋อนี่ไงพี่ฝนขึ้นมาบนเรือแล้ว
อ้าวเกิดอะไรขึ้นน่ะ
อะไร ข้างบนมีลาวา
หรือว่าตรงที่เป็นเหลืองๆเมื่อกี้น่าจะเป็นเลเซอร์ละมั้ง
มีลาวาอยู่
ไหนลาวา
นี่ไง
ใช่ลาวาที่ไหน
นั่นแหละคือลาวา
นี่คือลาวากันเหรอ
ใช่ลาวาใต้ท้องทะเล
โอ้ก็ต้องกระโดดหลบเอาสินะ
มาเร็วเข้า
จะได้อะไรกันเนี่ย
รีบๆกระโดดมาเร็วเข้า
ไม่ใช่กระโดดขึ้นไปแล้วก็ไม่ได้อะไรนะ
ได้แน่นอนนี่พี่ฝนเจออะไรบางอย่างแล้ว
เจออะไรอ่ะ
ขึ้นมาก่อนเร็ว
กำลังจะขึ้นไปอ่ะ
นี่ไง
อะไรอ่ะ
กลับมาอยู่ที่เดิม
เราได้ฟิตลัชมา
คืออะไรงั้นเหรอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนถ้าพี่เอกเดาไม่ผิดนะมันจะเป็นการแบบคูณเงินที่ได้จากการขายปลา
อ๋อจริงเหรอ
ลองขายดู
เดี๋ยวพี่ฝนไปหานะตอนนี้กลับมาที่ร้านขายปลาของตัวเอง
โอ้โห300แล้ว300จะ400แล้วพี่ฝน
อัปเกรดหรือยังอ่ะ
นี่ อัปเกรดปลาเสือแล้ว
โอ้ดีจัง
300 400โอ้โหแป๊บเดียวนี่ได้จะเป็นพันเลยนะรอบเนี้ย
วันไหนปลาเสือหน้าตาเป็นไงอ่ะ
ปลาเสือก็มีลายเสือๆนะไหลลงมาตรงนั้นน่ะ
อ๋อนี่ไงเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้เหมือนสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง
ปลาทองเอ้ยไม่ใช่ปลาทองปล
ปลานิโม
านีโม่แล้วก็มีปลาคาร์ฟแล้วด้วยที่ไหลออกมาเนี่ยเห็นเปล่า
มีปลาทูด้วย
มีปลาคาร์ฟด้วยเห็นเปล่า
พวกพี่ปลาทูมีเต็มเลย
ฉันไม่กินปลาทูเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ฉันว่าหน้าตาไม่ใช่ปลาทูเหมือนปลาปิรันย่าเลยอ่ะ
ปลาเปเรนย่าเหรอ ปลาเปเรนย่าน่ากลัวหรือเปล่า
นี่ไงก็พี่เอกเปิดออกมานี่ไงพี่ฝน
จริงเหรอ
ปลาปิรันย่าตัวสีน้ำเงินน้ำเงินน่ะ
แล้วนั่นจะซื้อปลาอะไรมาอีกนะพวกเรา
พี่เอกจะซื้อปลาข้างบนเนี่ยไล่ไปทีละตัวเลยอ่ะ
อ๋อ เมื่อกี้เหมือนกับว่าเห็นปุ่มอะไรบางอย่างเขาบอกว่า ปลาแมว
ปลาแมวเขาเรียกปลาดุกกับ catfish อ่ะ
<laughs> จริงเหรอ
จริง
ปลาดุกภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า catfish เหรอ
ใช่
ทำไมอ่ะ
ก็เขาเรียก catfish เขามีหนวดไง
อ๋อมีหนวดก็เลยเรียก catfish เหรอ
ใช่แล้วเขาก็เรียกตามแบบที่เขาคิดออกกันนั่นแหละสมัยก่อนน่ะ
อ้าวแล้วอันนี้หรือเปล่าปลาหมอนี่ต้อง Doctor Fish หรือเปล่า
ไม่ใช่ปลาหมอใช่ Doctor Fish ที่ไหนละมีที่ไหน
<laughs> ไม่ใช่เหรอ
คนละปลากันแล้วนี่เล่นมุกอะไรเนี่ย
อ้าวก็นิดหน่อย
นิดหน่อยเลยเหรอเดี๋ยวพี่เอกเก็บปลาตรงนี้สะสมก่อนตอนนี้พี่เอกมีหลายปลามากเลยนะพี่ฝน
มีหลายปลาเหรอ
ปิรันย่าตอนนี้ก็ออกมาได้เกือบครบแล้วอ่ะ
จะมีปลาฉลามไหม
ยังไปไม่ถึงเลยอ่ะ
จะมีปลาโลมาไหม
น่าจะมีละมั้งแต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวขอเก็บฟาร์มตรงนี้ไปก่อนระหว่างยืนรอตรงนี้มันเมื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อยากจะบอกว่าปลาโลมาเราเก็บไม่ได้นะ
ปลาโลมาเก็บไม่ได้เพราะว่า
ปลาโลมากับปลาฉลามเก็บไม่ได้เขาจะต้องอยู่ใต้ท้องทะเลเท่านั้น
ใช่เอาขึ้นมาไม่ได้เอาขึ้นมาจะตุยหมดที่เอามาเปิดอยู่นี่คือปลาน้ำจืดหมดเลยเนี่ยพี่ฝน
ปลาน้ำจืดเหรอ
ใช่แล้วปลาทองก็น้ำจืดปลาดุกก็น้ำจืด ปิรันย่ายังน้ำจืดเลย
เปรัญญาไม่ใช่ในน้ำหนอน้ำเค็มเหรอ
ปิรันย่าอยู่น้ำจืดหรือน้ำกร่อย
จริงเหรอ
นี่ไงปลาดุกเนี่ยแคทฟิช
จริงเหรอ
นี่ไง
ไม่เคยรู้มาก่อนเหรอ
อ้าวไม่รู้จริงเหรอ
ไม่รู้
ปิรันย่าไม่อยู่ในทะเลตั้งหน่อย
เอาไม่รู้นะเนี่ย
เอาละนี่เอามาลง อยากไปกระโดดใหม่อ่ะ
แต่ว่าเรือนี่มันมีปะการังต้องอยู่ทะเลไม่ใช่เหรอ
ใช่ต้องอยู่ทะเลอ้อลืมบอกไปเรือนี้หลังจากกระโดดไปแล้วต้องรอ3 นาที
3 นาทีถึงมาโดดใหม่
ถึงมากระโดดใหม่ไม่งั้นเขาจะมีอะไรแดงๆกันเอาไว้ด้วยนะทุกคนนะ
ห้ามเข้า
ห้ามเข้า
ใช่ต้องเข้าได้ตามเวลา
เอาละขอกระโดดเอากระโดดข้ามไปเฉยเลย
ไม่ผ่าน
โถเอ้ย
ไม่ผ่าน
อีกนิดเดียวแท้
ไม่ผ่าน
ได้มาแล้วเดี๋ยวคอยดูนะเงินจะขึ้นแบบไหลมาเทมา
เงินขึ้นแล้วเหรอ
เนี่ยตอนนี้มี 3,400 ใช่ไหมล่ะ
โอ้ โห ไม่ได้มาเก็บปลาแป๊บเดียวเยอะมากเลย
ปลาเต็มบ่อเลยลองขายดูนะ 3,400 ได้เท่าไหร่
ได้ไหมอ่ะ
ปื๊ดนี่
โอ้ได้มาเป็นหมื่นเลย
ใช่แล้วขึ้นหลักหมื่นกันเลยทีเดียวเชียว
สุดยอด
เห็นไหมโอ้การมากระโดดตรงนี้ทำฟิตลัดเนี่ยเป็นการทำ quest ที่ดีที่สุดเลยสำหรับเกมนี้ทุกคน
ได้ปลามาอย่างเยอะ
ได้ปลาเยอะมากๆเลยนี่แป๊บเดียวเห็นเปล่า
ใช่แป๊บเดียวได้มาแล้วพวกเรา
ได้มาแล้วเนี่ย 20,000 30,000 นะหาตังค์ได้แป๊บเดียวเดี๋ยวก็เปิดได้จนครบแล้วนะทุกคนนะ
สุดยอดเหรอ
จริงๆพี่เอกก็อยากจะเปิดให้ครบนะแต่ว่าน่าจะรออีกนานเลยหลังๆรู้สึกราคาสูงมากเลย
ตังค์ไม่พอ
ตังค์ไม่พอนี่ตอนนี้พี่เอกก็ได้สูงสุดถึงแคทฟิชนะทุกคน
แคทฟิชก็คือปลาแมว
ปลาแมวที่ไหนบอกว่าปลาดุก
ปลาดุกเหรอ
นี่ไงพี่เอกเหลือพวกนี้เดี๋ยวเปิดให้หมดเลยแล้วกัน
เปิดเลย
นี่รีโอพาร์ด
คือปลาอะไรงั้นเหรอ
ปลาเสือชีต้าใช่ไหมเสือชีต้าหรือว่าเสือดาวอะ
ภาษาไทยปลาเสือดาวเหรอ
ปลาเสือดาวอะมั้ง
งง
เอาละนี่เรียบร้อยเก็บมาได้อีกแล้วดูดิ
ต้องไปเปิดสารคดี
ต้องเปิดสารคดีดูเอาแล้วกันนะทุกคนเขาเขียนว่าปลาลีโอพาร์ดนะเมื่อกี้เนี่ย
ใช่แล้ว
เอาละเก็บตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะยืนเฉยๆเนี่ย
มีปลาดาบด้วยเหรอ
ปลาดาบไหนอะ
ซอสฟิชเหรอ
ไหน swordfish อะ
ใช่ไหมมีไหมอ่ะ
ไม่มีนะปลาดาบเป็นปลาทะเล
ปลาดาบในนี่เป็นปลาทะเลเหรอ
ปลาดาบเป็นปลาทะเลไม่ได้อยู่ปลาน้ำจืดปลาดาบที่มีปากยาวๆนะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว
ไม่มีนี่ไง leopard cory เนี่ยเป็นปลาโคลี่ที่เป็นสีคล้ายๆกับเสือดาวพี่ฝน
ไหนอะอยู่ไหนอะหาไม่เจอ
ยังไม่ออกมาเลย
กว่าจะวิ่งมาถึงนี่นานมากเลย
ใช่ก็มีอยู่ตัวเดียวนี่ไงเมื่อกี้ไงเจอแล้วเห็นเปล่า
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ในที่สุดเราก็สามารถทำภารกิจได้เกือบสมบูรณ์แล้วนะ งั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราสองคนแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พี่เอกกับพี่ฝนขอตัวลาไปก่อนนะครับ
รักทุกคนนะจ๊ะ
บุยบุยเดี๋ยวพี่เอกจะไปเก็บฟาร์มต่อให้ครบเลย
บ๊ายบาย